สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเลขพญาเต่างอยหลังกลับมาเปิดวันแรกวันที่ 29 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าที่บริเวณสวนสาธารณะอำเภอเต่างอยตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครที่เป็นที่ตั้งรูปปั้นพญาเต่างอยเริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางมาสักการะบูชาและเยี่ยมชมพญาเต่างอยซึ่งวันนี้เปิดเป็นวันแรก บรรดาแม่ค้าลอตเตอรี่นำลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลมาวางแผงขายนับ10แผงโดยคอหวยที่เดินทางมาขอเลขเด็ดกับพญาเต่างอยหลังจากจุดธูปเทียนและกล่าวคำบูชาพญาเต่างอยซึ่งมีผู้จัดทำคาถาบูชาพญาเต่างอยเขียนใส่กระดาษตั้งไว้ด้านหน้ารูปปั้นแล้วส่วนใหญ่ที่เดินทางมาก็จะนำดอกไม้ธูปเทียนพร้อมน้ำแดงและผักบุ้งมาถวายแก่พญาเต่างอยเพราะเชื่อว่าถวายแล้วจะได้รับโชคจากนั้นก็เป็นกรรมวิธีการขอหวยตามแต่ความเชื่อของแต่ละคนบางก็เสี่ยงเซียมซีที่มีมาไว้บริการบางก็เดินดูรอบๆรูปปั้นพญาเต่างอยหลังจากนั้นก็จะเดินไปซื้อลอตเตอรี่ตามเลขที่แต่ละคนมองเห็นแล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงของแต่ละคนโดยเลขเด็ดที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่พูดถึงกันก็คือหมายเลข 4 3 0 5 1 5 2 9 7 7 1 1 5 5 และ 03 ฟังอีกครั้งนะคะ 4 3 0 5 1 5 2 9 7 7 1 1 5 5 และ 03 ค่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ